ก็ ลองมาดูต้นพริกกันนิดหนึ่ง ที่ปลูกไว้เมื่อวันก่อนที่ลงหลุมนะ ก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์หนึ่งความรู้นะครับผมขุดหลุมแล้วก็ลงพริกไว้ในหลุม หลุมไหนที่น้ำไม่ท่วมมันก็รอดหลุมไหนที่น้ำท่วมก็รู้สึกว่าจะตายหมดนะครับ มันเป็นช่วงเข้าฤดูฝนพอดี เราไม่มีประสบการณ์ตรงนี้นะเป็นบทเรียน ลงไปทั้งหมด ประมาณสัก70ต้นนะต้นกล้าที่เราเพาะไว้ก็ประมาณเกือบร้อยกว่าต้นนะ แล้วก็ลงหลุมไป70กะไว้ว่าที่เหลือประมาณ 30-40 ต้นเอาไว้เป็นสแปร์เวลามันตายนะไว้ปลูกซ่อมแต่สุดท้ายแล้ว ก็ เหลือเท่าที่เห็นนะเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> นี่คือหลุมนะฮะ ที่มีน้ำขังต้นก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ แต่ น้ำที่แห้งเร็วมันก็จะรอดหน่อยนึง มาดูอีกหลุม นี่ โอ้โหต้นพริก เหลือนิดเดียวละ อันนี้ยังมีน้ำอยู่เลยนะฮะ นี่คือหลุมพริกที่น้ำ นองฮะ หลายๆหลุม อันนี้รอดนะฮะ ต้นนี้รู้สึกแถวนี้จะเป็น กลุ่มที่ลงแรกๆเลยนะครับรู้สึกว่าน่าจะรอดต้นสูงมาก เกือบ2 คืบแล้ว เกือบ2 คืบแล้วนะ พวกนี้ก็จะรอด เอ้ย นะไม่ง่ายครับไม่ง่ายเกษตรกร ท้อไหมไม่ท้อครับเดี๋ยวทำต่อแก้ไขใหม่ <laughs> นี่ ตรงนี้น้ำขัง อันนี้ไม่แน่ใจยังมีน้ำอยู่ถ้าน้ำไม่แห้ง จะรอดหรือเปล่า อันนี้น้ำแห้งแล้วรอด ฮะมาซบจริงๆเลยไอชินเมโจไตอ่ะ มันมากินต้นมะนาวที่ปลูกไว้เซ็งจริงๆ เดี๋ยวไปดูนะ นี่ไง ไอ้หนอนชาเขียวตัวเป็นๆด้วยโอ้โหมันกินต้นมะนาวยับเลย ดูตัวมันดิ ตัวมันนิ่มจ้ะนะเฮ้ยใจ โอ้มีเขาด้วยเสือเอ้ยโอ้ มันมีเขาด้วยเว้ย ดูท่าว่ามันจะกินอยู่นานแล้วนะเนี่ย หายไปหลายกิ่งแล้ว นี่ดูอึมันเป็นก้อนๆเดี๋ยวต้องจับไปถ่ายภาพสต็อกซะแล้วมั้งเนี่ย เรียกทุนคืนนะเว้ย ไปเป็นนายแบบซะหน่อยนะเมือง มันมีตา มีหน้าตาด้วยเว้ย มันเหมือนหมานะหน้าตามัน นี่มองไม่เห็นไม่โฟกัส
คุณผู้ชมครับ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับชีวิต บางครั้งถ้าเกิดเรามองปัญหาเป็นเกมที่ต้องเล่น ชีวิตอาจจะพบเจอแต่เรื่องสนุกๆก็เป็นได้